สวัสดีครับ ผมทรงกลดโจมบุญนะครับ นักกีฬาเวคเซิร์ฟทีมชาติไทยครับผม
สวัสดีค่ะ แอนนิสซาฐิตาฟลินน์นะคะ เป็นนักกีฬาเวคเซิร์ฟทีมชาติไทยค่ะ
ก็ระบบการแข่งขันนะครับ ก็จะมีตัวแทนแต่ละประเทศครับผมเป็นชายสองหญิงสองครับผมเอ่อแข่งโดยการเก็บคะแนนของเอาอันดับครับมาบวกคะแนนกันครับผมแล้วก็ดูว่าแต่ละประเทศมีเอ่อคะแนนอยู่ที่ rank ลำดับเท่าไหร่ครับเอามาบวกกันระหว่างชายสองกับหญิงสองครับ
ก็หวังมากสุดอะค่ะ <laughs> จะทำให้ได้ดีที่สุดค่ะ อยากอยากได้ที่หนึ่งค่ะ
ตอนนี้โดยรวมนะครับเอ่อเหมือนระบบการซ้อมนะครับ ทุกคนทำได้ดีครับในระดับดีมากเลยครับผม ถือว่าพร้อมมากครับสำหรับซีเกมรอบนี้ครับผม ตอนนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงในภาพรวมของซีเกมใช่ไหมครับ ตอนนี้มีประเทศเอ่อฟิลิปปินส์ครับผม แต่ว่าถามว่าความสามารถเราก็ยังเหนือชั้นกว่าเขามากอยู่ครับ เจอเจอกันบ่อยครับ เกือบทุกงานเลยครับเจอกันครับ เหมือนโดยรวมนะครับก็คือระดับเอ่อส่วนตัวฝ่ายชายนะครับ ก็จะแข่งในส่วนมากจะแข่งในระดับเอเชียนะครับ ไทยเราก็จะเป็นหนึ่งสองครับหนึ่งสองแล้วก็ฟิลิปปินส์อาจจะอยู่ที่อันดับประมาณห้าหกครับผม ส่วนหญิงครับผมหญิงเราก็จะอยู่ที่ประมาณ top สาม top สี่เอออย่างเงี้ยครับ โดยรวมนะครับ แต่ฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่เขาเออเออไม่ได้ติดอันดับ top เท่าไหร่ครับผม
ก็ฝากด้วยนะคะ จริงๆ เวคเซิร์ฟเป็นกีฬาที่ใหม่นะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนรอคอยจับตามองดูนะคะ เพราะว่าเราก็มาใหม่เนาะ เออก็เยี่ยมชมกันเยอะๆนะคะ
ครับ ขอกำลังใจให้เวคเซิร์ฟทีมชาติไทยด้วยครับผม ขอบคุณครับ